พระเอกแน่ๆใครใครดูลิเกเหมือนฉันป่ะ
ทำไม
นางเอกพระเอกจะแต่งชุดเหมือนกันแกดูสิแกดูสิฉันดักทางถูกก้มหน้าก้มหน้าเดี๋ยวพอเงยหน้าพระเอกจะตกใจปะตุ้มเทง
ขอบใจท่านมากนะ
นี่เป็นลิเกเก่าใช่ไหม
แล้วก็รอ รอเคียบกู
ลิเกเก่ามันเนี่ย
กูดูบ่อย
อ๋อที่ว่าดูลิเก
เอาล่ะทุกคนเงยหน้าขึ้นได้ตามสบายเถอะ
ถวายบังคมไหมคะองค์ราชบุตรและองค์ราชธิดา
เจริญสุขนะจ๊ะ
เรียกผู้หญิงมารยาทใช่ไหม
ลูกสาว
เพื่อนกัน
ไม่ใช่องค์ราชบุตรอย่าพูดอย่างนี้นี่ลูกสาวไหมคะ
เอาเหรอ
บ้าเหรอ
ลูกสาวลูกสาว
ลูกสาว
จริงๆแล้วคืออาจจะดูแบบหน้าแก่นิดเพราะว่าออกมาตอนแรกอยู่ไฟแทนแม่
อืม
อ๋อ
ให้เกียรติคาดหน้าเพชรลูกสาวด้วยนะ
เนี่ยเตรียมมาจากบ้านกูมีอยู่อันเดียวนี่แหละ
ใช่ ใช่เกือบสวยหรือเปล่า
เกือบสวย
ใช่แล้วเพคะ
อ๋อ
เกือบสวยไหมคะ
เห็นตั้งแต่เล็ก
ใช่ตอนนั้นยังแบแบะอยู่
แบบบอก
ๆแม่บอก
เห็นตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยนะเพคะ
หอยเท่าฝาบ้านแล้วตอนนี้
เดี๋ยวนี่คุณหญิงเลี้ยงสัตว์เลี้ยงด้วยเหรอมีสัตว์เลี้ยงด้วยเหรอ
ไม่ไม่ได้เลี้ยงละค่ะเพราะว่าลูกเป็นภูมิแพ้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงไม่ได้ค่ะ
พี่บอกเขาไปหนูเป็น
เนี่ยเนี่ย
อันนี้เป็นน้องคนเล็กค่ะ
น้อง
น้องคนสุดท้อง
อ๋อน้องคนสุดท้อง
ใช่ค่ะชื่อปลาทูแห้ง
แมว
ชื่อแมว
นี่น้องแมว
หน้าตามึงเหมือนปลาทูจริงปลาทูเค็มเว้ย
เจ้าพี่เบคะ
แห้งๆอ่ะกินแล้วกินไม่ได้เค็มมากต้องมะนาวบีบอ่ะ
นี่ฉันน้องแกนะเนี่ย
เนี่ยคนเก่าแน่ๆ
เนี่ย
มีพริกซอย
เลย
เออ
สักหน่อยโอ้ยหอมสักหน่อยนะ
ท่านนา
ขยันพูดจังเลย
ข้าพเจ้าเป็นห่วงเสด็จพ่อท่านนาฟังคำสั่งข้าพเจ้าให้ดีนะข้าพเจ้าจะขอสั่งให้ท่านนาดูแลน้องสาวของข้าพเจ้าที่ดารัตให้ดีข้าพเจ้าน่ะจะเดินทางเข้าวังหลวงด้วยพระบิดาไม่รู้ว่าตอนนี้พระบิดาของข้าพเจ้าจะเป็นยังไงบ้างที่สำคัญฟังคำสั่งของข้าพเจ้าห้ามให้น้องสาวของข้าพเจ้าเป็นอะไรเป็นอันขาดห้ามออกไปไหนเด็ดขาดด้วยเพราะว่าตอนนี้นะมันเกิดเรื่องราว
โควิดมันมาแรงค่ะ
ไม่ไม่ใช่
ตอนนี้นี่จะไปเชียงใหม่ยังไปไม่ได้แล้วบอกต้องไปเชียงใหม่กลับมาเขาไม่ให้เข้า
ทำไม ทำไมไม่อ๋อต้องกักตัว
ใช่ไหมใช่ไหมพี่คะ
โควิดก็เรื่องหนึ่งตอนนี้ในวังหลวงนะเกิดเรื่องใหญ่ขึ้น
ค่ะ ไป
เสด็จพี่สิงหชาตินะกบฏชิงวังกลัวว่าเสด็จพี่นะจะเอาน้องหญิงไปเป็นตัวประกันเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเกิดเรื่องร้ายกับน้องสาวของพระเจ้านั่นหมายถึงหัวของท่านนาสินธาราจำเอาไว้
เฮ้ย
เจ้าพี่
สิทธิชัยจะไปช่วยราชบิดาฝากน้องสาวไว้กับสินตรา
เจ้าพี่
อย่าให้น้องเขาออกไปไหนนะพ่อหัวขาดเลยนะพ่อเฮ้ยหัวขาดนี่สระผมได้ไหมวะแกเอ้ยถ้าหัวขาดนะหมดโกาสใส่หมวกรอของแกแล้ว
นะ
เพิ่งซื้อหมวกมาใหม่กูว่าอดแน่ๆ
นี่อย่าไปแช่งพ่อเขาอย่างนั้นสิลูกเอ้ย
อย่าให้ออกไปไหน
ธนาเอาแบบนี้ก็แล้วกันนะจ๊ะ
เดี๋ยวช่วยเฝ้า ยังไงไหมคะ
ตามเจ้าพี่ไปหน่อยหญิงเป็นห่วงเจ้าพี่เหลือเกิน
นี่หมายความว่าจะให้กระหม่อมตามเสด็จพระองค์ท่านไปหรือพระเจ้าค่ะ
ใช่จ้ะช่วยหน่อยนะ
ถ้าเช่นนั้น กระหม่อมจะตามเสด็จไปนะพระเจ้าค่ะ เออมารยาท จงดูแลองค์หญิงให้ดีนะเข้าใจไหม
อุ้ยไม่ต้องกลัวพ่อเดี๋ยวฉันดูแล
รู้ไหม
ฉันดูแลพ่อไปเลยอยู่กันสี่คนสี่ขาพอดีเลยมึงเอ้ย
ไม่ไม่ได้ได้ดัมมี่ แม่พี่ดีขยันจังเลยว่ะ
ยุงไม่ให้ไต่ลายไม่ให้ตอมเลยนะ
ไม่ต้องห่วงเลย
โชคดีนะจ๊ะพ่อจ๋า
ไปเอ้ยลูกโตเป็นสาวแล้วอ๋อ
ไม่ได้เจอแกนานพ่อแกสบายดีนะพ่อนะ
นี่
เอ้ยลูกพ่อลูกพ่อของแม่ของแม่
แม่คิดถึงพ่อ
แม่
ลูกโต
แหมแบ่งกันมั่งแม่มันไม่ได้บุบได้สลายสักหน่อยโชค
โตโต
ทำไม
ดีนะจ๊ะพ่อ
ทำไมพี่ดู
นี่เอา
นี่
แหม
ฉันไม่เท่าไหร่นะ
พ่อนะพ่อ
ด้วยความห่วงพี่ชาย
พ่อพ่อแกนี่ไว้ใจไม่ได้แล้วเนี่ย
จึงให้ สินธรานั้นตามเสด็จ
เอาอย่างนี้ลูก
เออเออ
ลูกๆสองคนนะเกือบสาวกับลูกแมว
ค่ะ ค่ะ
ดูแลองค์ราชธิดาไว้เดี๋ยวสุดสวยไปกับแม่ไปตลาด ซื้อกับข้าวมาถวายองค์หญิงเขา
เออแม่พี่เขาอยู่ไม่ต้องห่วงหรอก
แต่จริงๆก่อนจะไปตลาดแม่จ๋ามีเจ้าแล้วว่าปอกเด้งจะช่วยไม่เล่า
ก็ได้นะลูกนะก็พอมีทุน
อ่าคนละเจ้า
คนละเจ้าเหรอ
ไม่ใช่นะลูกฝากดูแล
อันนี้เจ้าฟ้ามหากษัตริย์
จ้าแม่จ๋าฉันดูให้จ้ะ
ด้วยลูกนะ
เออ
เชิญเอ่อเชิญเสด็จราชดำเนินลุมพินีค่ะ
ไม่ต้องพูดขนาดนั้นหรอกจ้ะ
จำใช่ปะ
ไม่ต้องขนาดนั้น
ราชาศัพท์กูไม่ถนัดกูไม่เคยมีผัวเจ้า
พูดธรรมดาก็ได้จ้ะ
แม่
ธรรมดานะจ๊ะ
ชื่ออะไรเหรอจ๊ะ
องค์หญิง
เอ่อเกือบสาวค่ะ
เกือบสาวแล้วเธอละจ๊ะ
ใช่ค่ะ เรียกปลาทูแมวก็ได้จ้ะ
เออ
เชื่อกูเถอะ
ทำไมอะพี่
หน้ามึงไม่เหมือนแมวเลยจริงหน้าเหมือนปลาทูตักแห้งจริงๆมะนาวบีบติ๊กตอยนะหอมตามนิดนึง
นี่ชุดใหม่นะ
หนูชุดใหม่เนี่ย
นี่ถ้าไม่ได้ชุดมึงตายไปแล้วล่ะ นำเสนอบ้าง
นี่ เออ
นี่ องค์หญิงไหมคะ
จ๊ะ
พี่